ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสันติสุขครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีประเด็นอะไรเชิญเลยครับ
ก็เป็นประเด็นที่กำลังร้อนแรงอยู่เลยนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนมาถึงช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ คดีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวนะครับ ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ ที่ถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ที่ศาลจะมีคำพิพากษานะฮะในคดีนี้นะครับ วันที่ 5 สิงหาปี 60 นะฮะตรงนี้เนี่ยล่าสุดนะครับ
ครับ
ทางทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ไปยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นรอบที่3นะครับ เพื่อขอให้ศาลเนี่ยส่งตีความข้อกฎหมายในคดีนี้นะฮะถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คือถ้าหลายคนยังจำกันได้เนี่ย วันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ ปี 60 เนี่ยทางทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยได้ทำหนังสือยื่นถึงองค์คณะผู้พิพากษาในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะฮะว่าขอให้ศาลฎีกาเนี่ย ส่งคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ให้ตีความข้อกฎหมายต่อมาเนี่ยฝ่ายพนักงานอัยการนะฮะก็ได้ยื่นคัดค้านนะครับ แต่ทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ยื่นไปให้ศาลฎีกาซ้ำเป็นครั้งที่2นะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นนัดไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยนัดสุดท้ายเนี่ยในคดีนี้นะฮะทางศาลฎีกาเนี่ยก็ได้ วินิจฉัยแล้วนะครับ ก็ได้ยกคำร้องนี้ไปนะฮะแล้วก็ได้นัดฟังคำพิพากษานะครับ แต่ล่าสุดเลยนะฮะทางทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ได้ยื่นซ้ำไปที่ศาลฎีกาอีกครั้งนะครับ ว่าขอให้ศาลเนี่ยโปรดเมตตานะฮะให้ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความในประเด็นข้อกฎหมายด้วยนะครับ คือถ้าหลายคน เพิ่งมาฟังหรือว่าอาจจะยังไม่เข้าใจประเด็นนะฮะประเด็นเลยก็คือทางทนายความของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ได้ยื่นขอให้ศาลฎีกาเนี่ยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความข้อกฎหมายอยู่มีอยู่2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยปี 2550 เนี่ยมาตรา 277 วรรค 1 เนี่ยแล้วก็พรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย มาตรา 5 เนี่ยอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญปี 60 นะฮะมาตรา 235 นะฮะ สำหรับรัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 277 เนี่ย กับรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 235 เนี่ยจะเขียนทำนองคล้ายๆกันนะครับ ก็คือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย ให้นำสำนวนการไต่สวนของคณะกรรมการปวชเนี่ยมายึดเป็นหลักนะฮะในการไต่สวน แล้วก็เพื่อประโยชน์ของความยุติธรรมเนี่ยก็ให้ศาลมีอำนาจไต่สวนข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้นะครับเพียงแต่ว่าใน
ครับ
รัฐธรรมนูญ 50 มาตรา 277 เนี่ยใช้คำว่าเมื่อศาลเห็นว่ามีความเหมาะสมจึงจะให้ไต่สวนพยานหลักฐานเพิ่มเติม แต่รัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 235 เนี่ยไม่ได้ระบุว่าต้องมีความเหมาะสมแต่ใช้คำว่าและเพื่อประโยชน์ของความยุติธรรมเนี่ยก็ให้ศาลไต่สวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติม ซึ่งตรงนี้แหละที่ทนายของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้เป็นช่องในการ บอกต่อศาลฎีกาให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า ในเมื่อการไต่สวนที่ผ่านมาเนี่ย ใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 50รัฐธรรมนูญปี 50 มาตรา 277 เป็นหลักซึ่งในการไต่สวนพยานหรือข้อเท็จจริงเพิ่มเติมของศาลเนี่ย มีคำว่าเห็นว่ามีความเหมาะสมซึ่งตรงนี้เนี่ยทางทนายฝ่ายโจทก์เนี่ย ทางอัยการเนี่ยที่เป็นโจทก์เนี่ยก็ได้ ให้ศาลไต่สวนพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งบางหลักฐานเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้อันนี้ตามที่ทนายฝ่ายจำเลยอ้างนะฮะก็อย่างเช่น นำบุคคลนอกพยานนอกสำนวนปปช.มาไต่สวนอย่างเช่นคุณธีรชัยบุญทองโล่นะฮะหรือว่าเอกสารเกี่ยวกับการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวเมื่อปี 57 ซึ่งก็คือไม่อยู่ในสำนวนปปช.รวมถึงเอกสารการระบายข้าว G2G ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับคดีนี้ด้วยเป็นอีกคดีหนึ่งอะไรทำนองนี้นะฮะทำให้ทางทนายของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจำเป็นต้องยื่น ให้ศาลฎีกาเพื่อให้ศาลฎีกาเนี่ยส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าตกลงเนี่ยในการไต่สวนที่ผ่านมาทั้งหมดในคดีจำนำข้าวเนี่ยมันขัดหลักข้อกฎหมายตรงนี้ไหมแล้วมันเป็นประโยชน์แห่งความยุติธรรมหรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นนะฮะที่ทางพนักงานอัยการเนี่ยก็ได้ทำหนังสือค้านนะครับ ไปก็บอกว่าในการไต่สวนข้อเท็จจริงอะไรต่างๆมาเนี่ยก็ เป็นกระบวนการในชั้นศาลเพื่อไต่สวนด้วยความจริงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการกระบวนพิจารณาในศาลจึงชอบด้วยกฎหมายแล้วและการที่ทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยทนายความคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปยื่นแบบนี้นะก็เห็นว่าเป็นแค่การประวิงเวลาเท่านั้น
ครับ
ซึ่งในที่สุดก็อย่างที่หลายคนทราบว่าที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยแล้วนะครับ ว่า เรื่องนี้เนี่ยจะไม่ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับโดยองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็พิเคราะห์แล้วนะครับก็เห็นว่าการพิจารณาคดีนี้เนี่ยศาลให้โอกาสคู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยนำพยานหลักฐานเข้าไต่สวนเพิ่มเติมทั้งคู่นะฮะแล้วก็ให้โอกาสคู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยนำพยานมาให้ศาลไต่สวนอย่างเต็มที่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคำร้องของจำเลยก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยแล้วก็เหตุผลต่างๆนานาที่ยกขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เข้าเกณฑ์นะฮะที่จะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือตีความข้อกฎหมายอย่างไรก็ตามนะครับในคำร้องล่าสุดเนี่ยของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะก็ระบุนะครับว่าถ้าเกิด ไม่ส่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีคำพิพากษาออกมานะฮะก็จะทำให้คดีถึงที่สุดโดยที่ทางฝ่ายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่มีโอกาสที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายในคดีนี้อีกนะครับซึ่งทางคุณยิ่งลักษณ์ก็อ้างว่าเป็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะครับโดยในคำร้องตอนหนึ่งนะคุณทางทนายความคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ระบุนะครับว่าในการยื่นคำร้องครั้งนี้เนี่ยแม้สร้างความลำบากใจต่อตัวเองนะฮะแล้วก็เกรงว่าจะเป็นการสร้างความยุ่งยากและรบกวนจนเป็นภาระต่อองค์คณะ ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เคารพนะฮะ ก็ต้องประธานกราบขออภัยนะครับแล้วก็ขอศาลเนี่ยได้โปรดเมตตานะฮะประทานความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยมีอยู่5ประเด็นนะครับที่ทางทนายความคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยยื่นซ้ำไปอีกนะครับเป็นครั้งที่3 ประเด็นแรกเลยนะฮะก็คือรัฐธรรมนูญปี
ครับ
60 เนี่ยมาตรา 212 เนี่ยก็ระบุนะครับว่า ถ้าเกิดมี คู่ความโต้แย้งนะฮะด้วยข้อกฎหมายเนี่ยในการต่อสู้ทางคดีเนี่ยศาลจะต้องส่งให้กับทางศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับซึ่งในข้อบังคับของศาลรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยที่เพิ่งออกมาเดือนเมษายนปี 60 เนี่ย ก็ระบุไว้นะฮะว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่จะพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง ดังนั้นเนี่ยทาง ศาลฎีกาเนี่ยก็ไม่มีอำนาจนะฮะที่จะวินิจฉัยเองในเรื่องนี้ก็คือหมายความว่าทางทนายความคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยระบุนะฮะว่าหมายความว่าเนี่ยทางศาลฎีกาเนี่ยจะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอย่างเดียวนะครับไม่มีสิทธิวินิจฉัยเองทั้งหมด ก็ตรงนี้ก็เป็นคำร้องครั้งที่3แล้วนะฮะของทางทนายฝ่ายคุณยิ่งลักษณ์ตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าในวันนัดฟังคำพิพากษาวันที่25 สิงหาเนี่ยทางศาลองค์คณะผู้พิพากษาในศาลฎีกาเนี่ยจะพิจารณาประเด็นเหล่านี้ด้วยหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดใน คดีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวครับผม
ครับเขาไปยื่นที่ไหนอะครับไปยื่นที่ศาลเหรอครับยื่นแล้วยัง
ใช่ครับยื่นแล้วครับก็คือประเด็นก็คือศาลฎีกาเนี่ยยกคำร้องของเขาไปเขาเลยยื่นซ้ำว่าขอให้ศาลฎีกาเนี่ยยกเลิกคำสั่งที่ยกคำร้องตัวเอง
ยื่นแล้ว อืม อ่านั่นน่ะสิ ครับ
ที่ยกคำร้องคำสั่งตัวเองนะฮะแล้วก็ให้ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีกรอบหนึ่งครับผม
ฮะ อ่า ฮะแล้วยังไงอีกอ่ะแล้วเดี๋ยวไปยื่นอีกไหมหรือยังไง
ก็ตรงนี้ยื่นไปแล้วครับก็ต้องรอดูว่าวันที่25เนี่ยถ้าเกิดสมมุตินะผมสมมุติว่าถ้าเกิดศาลยกคำร้อง
อ่า ครับ
ยกเลิกคำสั่งของตัวเองจริงๆนะซึ่งผมไม่ทราบว่าในอดีตเคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้หรือเปล่านะครับ
อ่า
ก็ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความการพิพากษาก็จะเลื่อนออกไปอีก
อ่า ฮะ
ก็ต้องรอจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่ท่านเคยยกไปแล้วดิใช่ไหมท่านก็บอกว่าอธิบายด้วยว่า
ตรง ใช่ครับ
<laughs> ให้สิทธิ์ให้อะไรแล้วก็ถูกต้องทุกอย่างไปแล้ว แล้วคำวินิจฉัยของศาลนี่ไม่ถือเป็นที่สุดเหรอหรือยังไงหึ
ตรงนี้เนี่ยทางทนายของคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ยืนยันนะครับว่าตามข้อกฎหมายเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยไม่มีอำนาจวินิจฉัยเองนะฮะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับหรือไม่รับยังไงก็เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลฎีกาไม่มีอำนาจวินิจฉัยอันนี้เป็นฝั่งทนายความคุณยิ่งลักษณ์เขาก็เลยว่าขอให้ศาลโปรดเมตตานะฮะให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับ
อ่า ฮะ ครับ อืม ครับก็เนี่ยศาลก็บอกว่าศาลให้ความเป็นธรรมอยู่นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นการไปยื่นศาลอีกรอบหนึ่งนะครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอดู ครับเป็นรอบที่3 แล้วนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ
ครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับเชิญเลยครับ
มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับในชั้นปปชนะฮะถ้าหลายคนยังจำกันได้เนี่ยในสมัยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นะครับมีการพิจารณานะฮะอนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ชุมนุมทางการเมืองนะฮะงบประมาณก็ประมาณ 2,000 ล้านบาทนะครับประมาณในช่วงนั้นเนี่ยก็เยียวยาหมดนะฮะในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ที่ออกมาระบุนะครับว่าจะเยียวยาหมดตั้งแต่การชุมนุมช่วงปี 48 ถึงปี 53 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้เนี่ยทางปปช.ก็ได้ยกเหตุเป็นคนสงสัยว่าการใช้งบประมาณตรงนี้เนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่ามีกฎหมายรองรับไหมซึ่งพอไต่สวนไปไต่สวนมาปี 58 นะครับทางคณะกรรมการปปช.เนี่ยก็ได้มีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมาไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะฮะแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทางคุณยิ่งลักษณ์กับ คณะรัฐมนตรีเนี่ยรวม34รายก็คือยกทั้งครม.เลยนะฮะ โดยเห็นว่าการอนุมัติและการจ่ายเงินเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบทางการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยปี48ถึงปี53เนี่ยไม่มีอำนาจนะฮะและไม่มีกฎหมายรองรับนะครับเนื่องจาก ในการอนุมัติเนี่ยเมื่อปี55เนี่ยได้ใช้งบรายการสำรองฉุกเฉินนะฮะวงเงินประมาณ 2,000 ล้านบาทเนี่ยมาใช้ในการดำเนินการและก็มีการออกหลักเกณฑ์และอัตราเยียวยาขึ้นใหม่ซึ่งตรงนี้ปปช.เห็นว่า ไม่ได้มีกฎหมายใดมารองรับการจ่ายเงินเยียวยาดังกล่าวนะครับ ก็เบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากันไปแล้วตั้งแต่ปี58ก็มีรัฐมนตรีหลายสิบคนนะฮะก็เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแต่ในตอนนั้นเนี่ยทางปปช.เนี่ยเขาจะมีกรอบเวลานะฮะในการเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาคือภายใน30วันที่น่าสนใจก็คือคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่ได้เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหากับปปช.นะฮะก็คือ เปรียบเสมือนว่าเหมือนไม่ได้สนใจอะไรในคดีนี้นะครับจนทางปปช.ก็ต้องส่งหมายไปที่บ้านแทน
ครับ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วด้วยซึ่งก็ดำเนินการมาอย่างเงียบๆนะฮะก็มีหลายคนรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีหลายคนเนี่ยเข้าไปชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาแล้วซึ่งตามข้อเท็จจริงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางคุณยิ่งลักษณ์เข้าไปชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาแล้วหรือยังแต่ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยทางอาจารย์สุภาปิยจิตตินะฮะกรรมการปปช.เนี่ย ในฐานะประธานอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้เนี่ยก็มาเปิดเผยแล้วนะฮะว่าคดีนี้นะครับคาดว่าภายในเดือนกันยายนนี้นะฮะก็จะสามารถชี้มูลความผิดได้นะครับอาจารย์สุภาใช้ว่าชี้มูลความผิดนะฮะนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีความผิดในการกระทำเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะฮะแต่ว่ายังไม่ทราบนะครับว่าเป็นใครบ้างนะฮะ
อืม
ตรงนี้ก็ต้องรอการ แถลงข่าวของปปช.ต่อไปในเดือนกันยายนซึ่งตรงนี้อาจารย์สุภาออกมาระบุเองนะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปตรงนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดแล้วก็เป็นคดีใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะถ้าใครหลายคนจำมาได้เนี่ยช่วงนั้นก็มีการกล่าวหากันว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เยียวยาแต่คนเสื้อแดงแต่ว่าไม่เยียวยาคนอีกสีหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยฮะก็โต้กันไปโต้กันมาครับผม
อ๋อที่มอบเงินกันปี55เปล่าฮะที่มี
ใช่ครับคนละ7.5 ล้านครับใช่ตอนนั้นนะครับ
ใช่ไหม ที่มีคุณยงยุทธอ่ะใช่ไหมที่ขึ้นเวทีมอบอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
7.5 ล้านที่เสียชีวิตใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่กรณีเสียชีวิต7.5 ล้าน
เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่า มีกฎหมายมีหลักมีเกณฑ์อะไรที่บอกว่าให้ทำจ่ายได้เยอะขนาดนั้นไหมนั่นคือประเด็นใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อครับครับ
คือเหมือนว่าครม.คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมาออกหลักเกณฑ์ใหม่ในการเยียวยา
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการออกหลักเกณฑ์ใหม่เนี่ยไม่มีกฎหมายรองรับอันนี้ที่ปปช.เข้าไปไต่สวนนะฮะ
ครับ
ก็บอกไม่มีกฎหมายอะไรรองรับเลยครับตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกก็มีชนะติดหลังกันหลายคนทีเดียวนะฮะสำหรับคุณยิ่งลักษณ์และก็อดีตรัฐมนตรี
อืมครับครับ กี่คนนะฮะที่เป็นผู้ถูกกล่าวหา
34คนนะฮะ
ครมหมดเลยใช่ไหม
ก็คือ ยกทั้งครม.ครับผมทางปปช.เห็นว่าการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยต้องผ่านที่ประชุม
อืม ครับ
ครม.แล้วก็ต้องมีมติออกมาก็เลยไต่สวนยกครม.ไปเลย
ครับอืมแล้วก็ถ้าชี้มูลความผิดทั้งหมดนี่โอ้อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
อันนี้ก็ผมถือว่าเป็นคดีใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าทั้งครม.นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนว่าปปช.เนี่ย
อืม ครับ อืม
มีการชี้มูลความผิดทั้งครม.เลยนะฮะแต่นี้อันนี้ก็ต้องรอดู
เอ็ม เคยจำได้มีเคสหนึ่งนะคุณศุภเดชไอ้หวยบนดินฮะ
ครับ
กรณีหวยบนดินตอนโน้นอ่ะที่
อ๋อ อ่า
เข้าใจไม่ผิดปปชฟ้องเองเพราะตอนนั้นก็ทั้งครมเหมือนกันนะแต่ว่าตอนที่ศาลตัดสินเนี่ยผิดเป็นรายคนนะฮะแต่ไม่ได้ผิดทั้งครมแต่ตอนชี้มูลแล้วก็ฟ้องเนี่ยทั้งเกือบทั้งครมเลยแหละตอนนั้นจำได้ที่คุณทักษิณยังหนีคดีอยู่อะตอนเนี้ย
อืม ครับ ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะตามรอยหรือเปล่า
ครับครับ
ครับผม
อันนี้ก็น่าสนใจ มีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
ก็สำหรับประเด็นร้อนในสัปดาห์นี้ยังไงก็ต้องเป็นเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์นะฮะนอกเหนือจากเรื่องที่ทางทนายความคุณยิ่งลักษณ์ไปยื่นต่อศาลฎีกาให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องการอายัดทรัพย์สินอะไรต่างๆนานาตรงนี้ก็ต้องรอจับตาดูต่อไปฮะว่าทางคุณยิ่งลักษณ์จะเคลื่อนไหวประเด็นเหล่านี้ยังไงบ้างแล้วก็จะสู้ออกมายังไงในช่วงโค้งสุดท้ายคดีจำนำข้าวครับผม
อืม ครับวันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชครับ